สวัสดีครับพบร้านเบิร์นจัดทรงนะครับ วันนี้นูโว5 Y ตัวเก่าแท้พร้อมขาย 1 คันนะครับ คันนี้รถสวยทรงดีนะครับ ชุดสีเบิกใหม่นะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ป้ายทะเบียนครบหมดนะครับ ทะเบียนกทม ชุดสีเบิกใหม่สีทอง ตัวนูนเบิกใหม่ เบาะหุ้มใหม่นะครับ ไฟหน้าไฟหลังใหม่ๆเลยนะครับ รายละเอียดดีนะครับ ไฟหน้าใหม่ ปั๊มบนฐานดำประกับ TZM นะครับ สวิตช์สตาร์โดมิโน ไมล์เดิมหน้าเขียวนะครับ แล้วก็สวิตช์ไฟแต่งนะครับ ชิ้นดำสวยนะครับ สีเดิมนะครับ ชุดหน้าเดิมนูโวแท้นะครับปั๊มล่างปักข้างโลโก้แดง แล้วก็จานลายสวิตช์เอ้ยจานลายจูปิเตอร์นะครับ สายถักเป็นสวิตช์ล้อทองหน้าหลัง ท่อ MX นะครับครอบท่อลุงนะครับ ไล่น็อตเกือบทั้งคันแล้วนะครับ โช้คหลังโชว่าประกอบนะครับ แล้วก็พักเท้าแต่งใบพัดแดง มือลิงนะครับ แล้วก็ครอบแข้งครบชุด แล้วก็พวกครอบออยล์ครอบต่างๆ เป็น Kevlar ฟิล์มนะครับ เอาตาได้ฟังนะครับ รถสตาร์ทง่ายนะครับ เครื่องเงียบนะครับ ไม่ดังไม่ควันนะครับ เครื่องเหมือนเพิ่งประกอบมาเลยนะครับ ยังใหม่ๆเลยนะครับทำใหม่หมดนะครับ ชุดตรงชุดฝาครับ อันนี้เป็นไดดำนะครับติดง่ายนะครับเจ้าของแจ้งมาว่าเป็นรถลูกเชียร์ชัก3นะครับ ชุดข้างไม่ดังไม่กุกไม่กักนะครับ ท้ายหอนนิดๆเบาๆเลยครับ เลขเดิมนะครับไม่ต่อไม่ตัด ระบบไฟใช้งานได้ครบ ไฟหน้าติด ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติด แต่ดัง รถบิดติดมือนะครับ ตามนี้นะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ที่เพจเบิร์นจัดทรงนะครับ สวัสดีครับ